สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับพอดีวันหยุดนะครับผมได้ทำการตัดแต่งพุ่มไม้บริเวณข้างบ้านนะครับผมก็ได้ใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับผมใส่กับใบตามงกุฎนะครับผมเผอิญว่ามันตัดดีแล้วก็คมมากเลยผมเลยจะมาบอกเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆจะมีการเอาไปดัดแปลงใช้งานเหมือนผมนะครับผมรู้สึกประทับใจกับใบที่ผมสั่งซื้อมานะครับผมเป็นของตามงกุฎนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าใบที่ผมสั่งซื้อมามีขนาดไหนบ้างนะครับผมแล้วก็วิธีการประกอบใช้งานกับเครื่องตัดหญ้าไร้สายที่ผมพอมีอยู่นะครับ โอเคครับนี่ก็คือใบตัดหญ้าต่างๆของตามงกุฎที่ผมสั่งซื้อมาแล้วมาใช้งานในคลิปนี้นะครับผมอันแรกนะครับผมก็จะเป็นแบบขนาดวงเดือนนะครับผมตัวนี้จะมีอยู่ที่10นิ้วนะครับผมนี่ครับความหนาของเหล็ก ความคมนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมตัวนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้จะมีความหนาอยู่ที่ 1.6 มิลนะครับผมขนาดอยู่ที่14นิ้วนะครับ ขนาดอยู่ที่14นิ้วนะครับผมความหนาอยู่ที่ 1.6 มิลนะครับนี่ดูนะครับ ความคมใส่ด้านไหนก็ได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมตัวนี้จะมีความหนาอยู่ที่2มิลนะครับ2มิลแล้วก็ขนาดนิ้วอยู่ที่12นิ้วตัวนี้จะหนาสุดนะครับเหล็กหนามากเลยนะครับผมดูครับ ความคมใส่ด้านไหนก็ได้นะครับผมเครื่องตัดหญ้าแบบเป็นเครื่องยนต์นี้เหมาะเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมตัวนี้16นิ้วนะครับผม มีความหนาอยู่ที่ 1.4 มิลเท่านั้นนะครับ 1.4 มิลนะครับผม ใบตัดหญ้าตัวนี้ก็จะเหมาะเลยนะครับใครที่มีพวกเครื่องตัดหญ้าใช้เครื่องยนต์ใช้น้ำมันนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ด้วยกันได้ลุยงานหนักนี่สบายเลยนะครับผมแต่ว่าของผมมีแค่เครื่องตัดหญ้าแบบไร้สายนะครับผมก็จะใช้เป็นใบวงเดือนตัวนี้นะครับผมใส่เครื่องตัดหญ้าไร้สายของผมเดี๋ยวผมไปนำเครื่องตัดหญ้ามาประกอบให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาประกอบใส่เครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับผมที่แรกนะครับผมเครื่องตัดหญ้าไร้สายมันจะมีจานครอบตัวนี้อยู่นะครับผมตัวนี้จะใส่ได้สูงสุดขนาด8นิ้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะใส่10นิ้วมันจะใส่ไม่ได้เราต้องถอดจานครอบตัวนี้ออกนะครับผมวิธีการถอดจานครอบก็จะแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็จะถอดง่ายอยู่นะครับ หลังจากที่เราถอดจานครอบออกแล้วนะครับผมให้เราวัดดูตรงนี้นะครับ ตรงบูทตรงนี้นะครับผมที่จะรองรับใบนะครับขนาดเท่ากันหรือเปล่า ตรงนี้เท่ากันก็คือรับได้ดีเลยนะครับไม่หลวมนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเท่ากันแล้วเราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมใส่บูทตัวนี้เข้าไป ใส่ใบนะครับผมใบเราต้องดูลูกศรนะครับต้องให้มันหมุนตามลูกศรที่เขาชี้นะครับผมของผมก็จะประมาณว่าแบบนี้นะครับเพราะว่าด้วยเครื่องผมหมุนไปทางไหน ด้วยเครื่องผมหมุนไปทางนี้นะครับผม ด้วยเครื่องหมุนไปทางไหนเราก็ใส่ตามลูกศรนะครับผม แล้วก็ใส่แหวนตัวนี้ประกบเข้าไปนะครับ ก็ใส่น็อตเข้าไปได้เลยเอาไขควงแหย่ตรงรูไว้นะครับเพื่อเราจะขันล็อกนะครับ จัดระบบใบให้มันตรงนะครับผมจะใช้เป็นปืนลมไฟฟ้านะครับผม ทำการขันเข้านะครับ โอเค จากนั้นกดดูครับ นี่ครับ ดูนะใบแกว่งหรือเปล่าครับไม่แกว่งนะครับ โอเคจากนั้นเดี๋ยวไป ทดลองการตัดนะครับผม ที่แรกนะครับผมบริเวณนี้ผมใช้เป็นเครื่องตัดพุ่มไม้นะผมไร้สายตัวนี้นะผมทำการตัดก่อนแล้วครับผมแต่ว่าปัญหาของมันก็คือมันไม่สามารถตัดที่สูงได้เราต้องปีนขึ้นไปตัดแบบนี้นะครับผมมันก็อันตรายนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาผมเจอพวกกิ่งใหญ่ๆนะครับผมเครื่องมันจะหยุดทำงานทันทีเลยนะครับผมก็เลยคิดค้นหาไอเดีย ใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าแทนนะครับผมแล้วก็ใช้ใบตรามงกุฎนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบการตัดเลยนะครับตัวนี้จะยืดได้สูงยาวนะครับตัวนี้ นี่นะครับผม คือมันสูงนะครับ กิ่งใหญ่มากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา กล้องซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ โอเคครับผมไม่ถึง1 นาทีนะผมสามารถตัดได้เยอะมากเลยเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับผมว่าใบตัวนี้นะครับผมตัดโดนกิ่งใหญ่ๆนี่ก็คือไม่สะดุดเลยนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ โดนกิ่งใหญ่มากเดี๋ยวขึ้นไปใกล้ๆนะครับผม กิ่งประมาณนี้นะครับผมที่ผมตัดไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ไม่สะดุดเลยนะผมซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นเลื่อยแบตเตอรี่ตัวนี้นะผมเลื่อยตัดพุ่มไม้ก็คือโดนกิ่งใหญ่มันจะหยุดทำงานทันทีนะครับผม พอเรามาใช้ใบตัวนี้ก็รู้สึกว่าขาดได้ดีเลยนะครับผม กิ่งเท่านี้คือไม่สะดุดเลยครับเมื่อกี้ตัดไม่ถึง1 นาทีนะครับผมเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยอันคือตัดให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาดูใบมีดสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันบ้างนะครับผมจะนี้จะมีอยู่3ขนาดนะที่ผมสั่งซื้อมานะครับผมต้นจะเป็น14นิ้วกับ12นิ้วนะครับผมได้เอามาทดลองใส่กับเครื่องตัดหญ้าที่ใช้แบตเตอรี่รู้สึกว่าน้ำหนักมันมีมากเกินไปนะครับผมไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับผมใบ14นิ้วกับ12นิ้วนะครับผมก็จะเหมาะกับพวกเครื่องตัดหญ้าที่ใช้น้ำมันนะครับผมเป็นเครื่องยนต์แบบนี้นะครับผม ตัดกับพวกหญ้ารกนี่เหมาะเลยนะครับผมพวกหญ้ารกที่มีพวกตอไม้เล็กๆนะครับผมอยู่กับพื้นนะครับผมใส่พวกใบ12นิ้ว14นิ้วนะครับผม ต่อไปนะครับผมใบที่มีความยาวขนาด 16 นิ้วนะครับผมตัวนี้นะก็จะเหมาะกับพวกหญ้าที่มีความสูงนะครับผมแล้วก็หญ้าบริเวณกว้างๆนะครับผมจะใช้ใบพวกนี้ตัดนะครับผมก็จะทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับผมโอเคนะครับผมก็ทำคลิปสั้นๆเอามาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับผมมีความคมของใบตรามงกุฎโดยเฉพาะใบวงเดือนนะครับผมที่มีขนาด 10 นิ้วแล้วก็เอาไปใส่กับเครื่องไร้สายของผมได้นะครับผมใครที่สนใจนะครับผมร้านนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้คำอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็คอมเมนต์เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสอบถามราคาได้ก่อนสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ